ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาอ่านข่าวเกี่ยวข้องกับการเดินทางเข้าประเทศไทยเนาะ เป็นการเตือนการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ Rigorose Quarantäneregeln können Traumferien zum Trauma machen. Warnung vor Thailandreisen. Thailand will wieder mehr Touristen begrüßen. Doch das Land verfügt über eine rigide Quarantänepolitik. Einmal in den Mühlen des Systems kann die Traumreise zum Trauma werden. Touristen werden vor Thailand Ferien gewarnt. Die Schweizer Botschaft nimmt Stellung. ดูคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกเนี่ยมันเป็น adjective นะคะ Rigoros Rigoros แปลว่าเข้มงวดหรือรุนแรงนะคะ ต่อไปเนาะ Quarantäne ตรงนี้นะคะ Quarantäne จะแปลว่ากักตัวกักกัน ส่วน Regel Regel ตรงนี้จะแปลว่ากฎ กฎระเบียบนะคะ กฎระเบียบการกักตัวเนี่ยที่ค่อนข้างจะ Rigorose แปลว่าที่ค่อนข้างจะเข้มงวดที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ Können ก็แปลว่าสามารถ Traumferien ตรงนี้นะคะ Traumferien ก็คือการเดินทางในฝัน หรือวันหยุดพักร้อนในฝัน Zum Trauma machen คำว่า Trauma ตรงนี้นะคะ จะแปลว่าบาดแผลหรือการบาดเจ็บนะคะ มันเป็นคำว่า das Trauma das Trauma แปลว่าบาดแผลหรือการบาดเจ็บนะคะ machen ก็แปลว่าทำเนาะ ดังนั้นนะคะ ในประโยคนี้ทั้งประโยคเลย Rigorose Quarantäneregeln können Traumferien zum Trauma machen ก็จะแปลได้ว่า กฎการกักตัวที่เข้มงวดที่รุนแรงเนี่ย ก็สามารถทำให้วันหยุดพักร้อนในฝันกลายเป็นบาดแผลได้ หรือทำให้มีความบาดเจ็บทำให้บอบช้ำได้นะคะ Warnung vor Thailand reisen. Warnung vor ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าเตือนนะคะ หรือการเตือน ตรงนี้มันเป็นคำนามนะคะ Warnung vor จะมากับคำบุพบท vor เสมอเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย Dativ ก็แปลว่าคำเตือนสำหรับการเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ หรือการท่องเที่ยวประเทศไทย นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราเจอคำกริยา warnen warnen ก็แปลว่าตักเตือนหรือเตือนนะคะ ก็จะมากับคำบุพบท vor เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ Thailand will wieder mehr Touristen begrüßen. ประเทศไทยนะคะ will แปลว่าต้องการเนาะ wieder อีกครั้งหรือ again นะคะ ในภาษาอังกฤษเนาะ begrüßen begrüßen ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าทักทายนะคะ หรือนอกจากนี้เราอาจจะแปลสวยๆได้ว่า ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องการที่จะต้อนรับนะคะ ต้อนรับ mehr Touristen อีกครั้ง ต้องการรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอีกครั้ง คำว่า begrüßen ตรงนี้นะคะ นอกจากจะแปลว่าทักทายแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถแปลได้ว่าต้อนรับได้ด้วยนะคะ หรือจะเป็น synonym นะคะของคำว่า willkommen heißen willkommen heißen ก็คือการต้อนรับนะคะ ต่อไปเนาะ Doch das Land verfügt über eine rigide Quarantänepolitik. Doch ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น particle ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าแต่เหมือนกับคำว่า aber นะคะ แต่ว่า das Land ประเทศนี้นะคะ verfügt verfügt มาจากคำกริยา verfügen ที่แปลว่ามีนะคะ Über ก็คือ verfügt über ก็คือมีเกี่ยวกับ eine rigide Quarantänepolitik มีอะไรเอ่ย Politik ก็คือเป็นนโยบายนะคะ หรือการเมือง Quarantäne ก็คือการกักตัว นโยบายการกักตัวแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบ rigid rigid ตรงนี้นะคะ จะแปลว่า เข้มงวดนะคะ ดังนั้น Doch das Land verfügt über eine rigide Quarantänepolitik ก็จะแปลได้ว่า แต่ว่าประเทศนี้นะคะ ก็มีนโยบายการกักตัวเนี่ย ที่ค่อนข้างจะเข้มงวดอันหนึ่งนะ Einmal in den Mühlen des Systems ตรงนี้นะคะมันเป็นสำนวนนะคะ in den Mühlen des Systems ตรงนี้คือสำนวนนะคะ มันจะแปลว่าอยู่ในระบบราชการนะคะ ก็คืออยู่ในระบบโรงสี อยู่ในระบบราชการเนาะ Einmal in den Mühlen des Systems kann die Traumreise zum Trauma werden. การท่องเที่ยวที่แบบในฝันนะคะ ก็สามารถกลายเป็นบาดแผลได้ ก็สามารถกลายเป็นความเจ็บปวด สามารถกลายเป็นการบอบช้ำได้นะคะ Touristen werden vor Thailand Ferien gewarnt. Touristen ตรงนี้นะคะก็คือนักท่องเที่ยว werden gewarnt ก็ได้เตือนนะคะ ได้รับการเตือน werden gewarnt ก็คือได้รับการเตือน vor Thailand Ferien สำหรับการพักผ่อนในประเทศไทย Die Schweizer Botschaft nimmt Stellung. Die Schweizer Botschaft ก็คือสถานทูตของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ nimmt Stellung ก็มาจากคำกริยา Stellung nehmen. Stellung nehmen แปลว่าให้ความเห็นนะคะ หรือแสดงความเห็น ก็เหมือนกับคำว่า die Meinung zu etwas äußern ตรงนี้นะคะ nimmt Stellung ก็มาจาก Stellung nehmen นะคะ ที่แปลว่าให้ความคิดเห็น แสดงความคิดเห็น ก็เหมือนกับ die Meinung zu etwas äußern. Europa öffnet sich langsam. Die Covid-Pandemie scheint abzuklingen. In Asien, insbesondere in der bei Schweizern beliebten Feriendestination Thailand, herrschen weiterhin strikte Einreisebedingungen. Nicht nur das, Diplomaten, Ansässige und betroffene Touristen warnen vor Reisen nach Thailand. Es gibt Fälle, dass auch gesunde Reisende zur Quarantäne gezwungen werden. Eine solche Zwangsquarantäne kann teuer werden. Traumferien werden zum Trauma. ตรงนี้นะคะ Europa ก็คือทางยุโรปนะคะ หรือทวีปยุโรป öffnet ก็มาจากคำกริยา öffnen ที่แปลว่าเปิดนะคะ sich ก็คือตัวของเขาเองก็คือเปิดประเทศเนี่ย Langsam ก็คืออย่างช้าๆนะคะ ทางทวีปยุโรปเนี่ยเขาก็ได้เปิดประเทศค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หรืออย่างช้าๆ Die Covid-Pandemie scheint abzuklingen ก็แปลได้ว่าการระบาดของโรคโคโรนาไวรัสเนี่ย scheint ตรงนี้นะคะ ก็มาจากคำกริยา scheinen scheinen แปลว่าดูเหมือนว่าหรือส่องแสง เรามักจะเจอคำนี้นะคะมักที่มากับ die Sonne scheint die Sonne scheint ก็แปลว่าดวงอาทิตย์ส่องแสง แต่ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในบริบทอื่นนะคะ มันก็สามารถแปลได้ว่าดูเหมือนว่าได้ด้วย scheinen ก็เลยมี2ความหมายเนาะ ความหมายที่1ส่องแสง ความหมายที่2แปลว่าดูเหมือนว่า คำศัพท์ต่อไปนะคะ abklingen abklingen แปลว่าลดลงนะคะ หรือคลี่คลายลง ลดลงหรือคลี่คลายลง เหมือนกับคำว่า reduzieren ดังนั้นนะคะ ในประโยคนี้ Die Covid-Pandemie scheint abzuklingen ก็แปลได้ว่าการระบาดของโรคโคโรนาไวรัสนะคะ ก็ดูเหมือนว่ามันจะคลี่คลายลงจะลดลงนะ In Asien Asien ก็แปลว่าในทวีปเอเชียนะคะ Insbesondere Insbesondere ก็แปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย In der ก็คือในทวีปเอเชียนะคะ Bei Schweizern beliebten Feriendestination Thailand โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมของชาวสวิสเลยทีเดียวนะคะ Beliebten Feriendestination นะคะ ก็คือเป็นปลายทางของวันหยุดพักร้อนนะคะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวปลายทางที่แบบ beliebt ก็คือเป็นที่นิยมมากๆเลยของชาวสวิสเนาะ Herrschen weiterhin strikte Einreisebedingungen ตรงนี้นะคะ herrschen ตรงเนี้ยก็แปลได้ว่ามีก็ได้ หรือจะแปลว่าปกครองก็ได้นะคะ Weiterhin weiterhin ก็คือต่อไปก็ได้ หรือจะแปลว่า continue ก็ได้นะคะ continue ต่อไปหรือไกลออกไป ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนะคะ strict ตรงนี้นะคะ เป็นคำ adjective นะคะ รากของคำ adjective เนี่ยก็คือ strict strict แปลว่าเข้มงวดที่เข้มงวดอย่างเข้มงวดนะคะ Einreise แปลว่าการเดินทางเข้าประเทศ Einreise แปลว่าการเข้าประเทศ การเดินทางเข้าประเทศนะคะ ก็จะมากับคำนามอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือ Bedingung Bedingung แปลว่าเงื่อนไข พอเป็น plural ก็กลายเป็น Bedingungen แปลว่าเงื่อนไขต่างๆ เงื่อนไขหลายๆอย่างนะคะ Einreisebedingungen แปลว่าเงื่อนไขการเข้าประเทศต่างๆ เงื่อนไขการเดินทางเข้าประเทศต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูทั้งประโยคนะคะ Insbesondere in der bei Schweizern beliebten Feriendestination Thailand herrschen weiterhin strikte Einreisebedingungen ก็หมายความว่าประเทศไทยนะคะ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของวันหยุดพักร้อนของชาวสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆของชาวสวิตเซอร์แลนด์ ก็ยังคงมีการเงื่อนไขการเดินทางเข้าประเทศที่ค่อนข้างจะเข้มงวดต่อไป Nicht nur das ก็ไม่ใช่เพียงแต่สิ่งนี้เท่านั้นนะคะ ก็ไม่ใช่เพียงแค่เงื่อนไขการเดินเข้าทางเข้าประเทศที่เข้มงวดเนี่ย ก็ยังหมายถึง Diplomaten ก็คือนักการทูตต่างๆ Ansässige Ansässige ก็คือผู้ที่อยู่อาศัยนะคะ und betroffene Touristen warnen vor Reisen nach Thailand. Betroffene Touristen ก็จะแปลว่านักท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบนะคะ เนื่องจากว่าคำกริยาอันเนี้ย betroffen นะคะ มันเป็นคำกริยาเนาะ เราสามารถเอาคำกริยาเนี่ยมาทำเป็น adjective ได้นะคะ betroffen แปลว่าได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาคำกริยาเนี่ยมาอยู่หน้าคำนามก็กลายเป็น adjective ได้ โดยการเติม endung ลงไปตามประเภทของคำนามนั้นๆเนาะ Warnen vor ก็ได้เตือนสำหรับ Reisen nach Thailand การเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักการทูตเองนะคะ ผู้ที่อยู่อาศัย Ansässige ก็คือผู้ที่อยู่อาศัย แล้วก็ betroffene Touristen นักท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบต่างๆเนี่ย ก็ได้เตือนนะคะสำหรับการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย หรือการท่องเที่ยวไปประเทศไทย Es gibt Fälle มันก็มีหลายกรณีด้วยกันนะคะ Da auch gesunde Reisende zur Quarantäne gezwungen Werden. Es gibt Fälle มันก็มีหลายกรณีด้วยกันนะคะ Da ก็คือเนื่องมาจากว่า หรือจะแปลว่าไอ้กรณีเนี้ยนะคะ เพราะว่า gesunde Reisende ก็คือนักท่องเที่ยวหรือคนที่เดินทางที่มีสุขภาพดีเนี่ย ก็ werden gezwungen ก็ถูกบังคับให้ไปกักตัวด้วยเช่นกันนะคะ zur Quarantäne ก็คือให้ไปกักตัว คำกริยา gezwungen gezwungen มาจาก zwingen แปลว่าบังคับนะคะ เห็นไหมเอ่ย ในรูปประโยคตรงนี้มันเป็น passive นะคะ เพราะฉะนั้นประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำ ก็คือ gesunde Reisende นักท่องเที่ยวที่สุขภาพดีเนี่ย werden gezwungen ก็คือได้ถูกบังคับให้ไป Quarantäne ด้วย Eine solche Zwangsquarantäne kann teuer werden. Solche ตรงนี้นะคะ ก็แปลว่าเหล่านั้น เช่นนั้น ดังนั้น ดังกล่าวก็ได้นะคะ ดังกล่าวเหล่านั้นนะคะ จะแปลแบบนี้เนาะ การกักตัวที่แบบบังคับนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมีราคาแพงได้ Traumferien werden zum Trauma. ดังนั้นนะคะ วันหยุดพักร้อนในฝันก็เลยกลายเป็นความบาดเจ็บหรือได้รับการบอบช้ำได้